คปภ.เพื่อชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ชุมชนบางกรวย ปลายบาง สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมประกันภัย เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัยเชิงรุก สิทธิประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่ประชาชนในชุมชนต่างๆของประเทศ ตลอดจนสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่า และประโยชน์ของการประกันภัย อีกทั้งสามารถใช้การประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในชีวิต และทรัพย์สินให้ตนเอง รวมถึงครอบครัวได้อย่างเหมาะสม ณ วิสาหกิจชุมชนบ้านปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี
เรื่องของประกันภัยเนี่ย คนอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของบริษัทประกันภัยตัวแทนประกันภัยแต่ว่า ในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยคุ้มครองสิทธิประโยชน์เนี่ยคนอาจจะไม่ทราบว่ามีสำนักงานคปภ.แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนหรือมีความต้องการผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้คุยกับเขาไม่ได้ให้เขามีส่วนร่วมเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถได้ข้อมูลที่ครบถ้วนอีกประการหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำงานแบบ stand alone คือมีเฉพาะหน่วยงานกำกับดูแลอย่างเดียวไม่มีภาคธุรกิจประกันภัยเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ครบวงจรเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องชวนทางภาคอุตสาหกรรมประกันภัยเข้ามาใช้เครือข่ายของทางด้านของประกันภัยมองให้ครบทุกมิติ นะครับขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องไปเรียนรู้วิถีชีวิตเขาด้วย ว่าเขามีวัฒนธรรมอย่างไร เขามีความต้องการอย่างไรเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย การที่เราจะไป ดูแลเขาในเรื่องประกันภัยเนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ ทุกสมาคมนะครับท่านนายกสมาคมซึ่งเป็นผู้นำสูงสุด ได้มาร่วมมือกับสำนักงานคปภ.นะครับเราก็มีการแลกเปลี่ยน เรื่องของประสบการณ์ต่างๆก็เชื่อว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มที่ดีหลังจากโควิดอันนี้จะเป็นงานแรกที่เรามา คุยกันนะครับจริงๆแล้วก็มีการคุยกันแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปคุยทุกสมาคมในขณะเดียวกันได้แต่วันนี้ครั้งแรกเลยแล้วก็จะใช้โอกาสที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย ได้มีโอกาสพูดคุยกันเพราะว่าปัญหาเรื่องประกันภัยพัฒนาการเกี่ยวกับประกันภัยเนี่ยเป็นปัญหาที่เราจำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ยุคโควิดหลังโควิด สิบเก้า เรามองไปข้างหน้าละ ว่าในการกำกับดูแลบริษัทประกันภัยเนี่ยกติกาอะไรจึงจะเหมาะสม ผลิตภัณฑ์อะไรจึงจะเหมาะสมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีช่องโหว่อย่างไร นะครับและจะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นในระบบประกันภัยจะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเขารู้ว่าถ้าถ้าเกิดเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านประกันภัยเนี่ยมีสำนักงานคปภ.อยู่เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ในปีนี้ก็คือเหนือสุดใต้ออกสุดตกตกนะครับก็คือเราจะไปเหนือสุดนะครับเราก็เราก็จะลงใต้เราไปตะวันออก สุดเราไปตะวันออกตกสุดนะครับแล้วก็จะไปพื้นที่ภาคอีสานเพื่อที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ ไป นำบริการเรื่องประกันภัยไปสู่พี่น้องประชาชนขณะเดียวกันรับฟังข้อมูลต่างๆเพื่อมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัย